ณรงค์พลมอเตอร์ ซ่อมมอไซค์ สวัสดี ครับ โช้คแผงคอ Scoopy-i สองพันยี่สิบสอง นะครับ รหัส k2f รถยังใหม่มากครับ สภาพแบบ สวยๆเลยครับ แต่ว่ามันก็เนาะ เอาแน่ไม่ได้ครับนี่ครับ สภาพกิ๊บๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่า มันจะดัดยากหรือดัดง่ายยังไง ไปดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันก่อน ว่ามันประมาณไหน อือหือ อย่างนี้จริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้นะ ดูด้วยสายตาก็รู้ว่า เดี๋ยวเราดัดหยาบกันก่อน ดัดหยาบของผมหมายถึงว่า ดัด โดยดูด้วยสายตา ว่ามันเอียงไปล่าง เอียงไปบน เอียงไปซ้าย เอียงไปขวา แล้วก็ดัด ดัดฝั่งตรงข้ามเนาะ ถ้ามันยังดูด้วยสายตารู้อยู่ก็ยังไม่ต้องวัดครับ ดัดไปก่อน ดัดแล้วก็ลองมาดูซิ อ่ะยังไม่ได้ ดัดหยาบไปก่อนครับ ค่อยๆไล่ไป ผมจะดัดโช้คก่อนนะครับ ดัดโช้คให้มันได้ระนาบ ระนาบของผมก็คือ ให้โช้คหน้ากับบังโคลนหน้ามันได้กัน เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย ไม่ใช่ว่าโช้คหน้าไปทางบังโคลนหน้าไปทางนะครับ ดัดระนาบก่อนครับ แล้วก็ ดัดฉาก ฉากของโช้ค ดัดระนาบของโช้ค แล้วก็ดัด โช้คให้ได้เนี่ย แนวเดียวกับแกนแผงคอครับ ให้ไม่ได้แนวเดียวกัน จะดัดตัวโช้คก่อนครับ แต่ก็เกี่ยวเนื่องไปถึงแกนแผงคอด้วย แต่แกนแผงคอผมยังไม่ได้ดัดนะครับ เดี๋ยวไปดัดตอนจบ ดัดก็ดัดใส่ก็จบเลยครับ จุดรองเนี่ยระวังด้วยนะครับ จุดรองนะครับ จุดที่สัมผัสกับ ชิ้นงานครับ จุดทั้งจุดรองจุดกดเลยนะครับ อันไหนที่มันจะทำให้ชิ้นงานเสียหาย ผมจะหา เป็นไม้เป็นซูเปอร์ลีนนะครับ สีขาวๆเรียกซูเปอร์ลีนนะครับ เอามาลองเอามารองนะครับ ไม้ก็อายุการใช้งานจะสั้นครับ แต่ราคาถูก แต่ซูเปอร์ลีนก็ใช้ได้นานครับ แต่ราคาค่อนข้างแพง ชิ้นสีขาวๆที่วางอยู่นะครับ ชิ้นละประมาณหนึ่งร้อยบาทครับผม เช็คดูครับ ดัดแล้ว มันไม่ได้ตรงไหน ก็ดัดตรงนั้นครับ มันถูกไปก็ดัดให้ทาง ตำแหน่งจุดรองนะครับจุดรองจุดกดนะครับสำคัญนะครับเนี่ยครับ ถ้าอันไหนมัน จะทำให้ชิ้นงานเสียหายอย่าลืมหาอะไรรองด้วยนะครับ ซุปเปอร์ลีนทุกวันนี้มันก็ราคาถูกกว่าเก่าเยอะแล้วครับ ผมซื้อมาก้อนหนึ่งตัดได้สี่ชิ้นสี่ร้อยบาทครับเนี่ยเนี่ยหนึ่งในสี่ที่วางอยู่เนี่ย เนี่ยขาวๆเนี่ย เนี่ยครับชิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แต่ไม้หน้าสามลงรองเนี่ยผมไปขอเขาเอามาครับไม้หน้าสามไม่ได้ซื้อแต่มันเสียหายบ่อยครับเปลี่ยนบ่อย อันนี้ดัดทางครับเมื่อกี้ดัดไปทิ้งแล้วไม่พอ ต้องหาอะไรงัดนิดนึง เดี๋ยวมันตีหน้าตำแหน่งนี้อย่าดัดอย่าดัดแรงนะครับค่อยๆกดแล้วปล่อยกดปล่อยนะครับ กดแรงตีกึ้งเลยนะครับเข้าตัวเราเลยนะครับ ผมโดนหลายรอบแล้ว กดอย่างเดียวกดอย่างเดียวกดอย่างเดียวไม่ผ่อนนะกดแล้วต้องผ่อนกดแล้วต้องผ่อนครับ เดินหน้าเดียวไม่ได้ต้องถอยหลังด้วยนะครับ ได้หรือยังเอ่ยใกล้เคียงแล้วครับ ผมจะดัดไปวัดไปนะครับ ดัดไปวัดไปดัดไปวัดไปให้เครื่องมือบอกเรานะครับว่าจะดัดไปทางไหน แล้วก็ผมจะไม่ถอดโช้คออกมาดัดนอกแผงคอนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมผมผมของผมคนเดียวนะ ไอ้ดัดไม่ดัดไม่ถอดโช้คออกมาดัดนอกนอกแผงคอเนี่ยเป็นสูตรของผมคนเดียวนะครับ ส่วนอาจารย์ท่านอื่นท่านจะดัดยังไงก็ แล้วแต่ท่านนะครับไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับขอให้งานออกมาสวยใช้งานได้ได้ใช้งานใช้ได้ ไม่ชิ้นงานไม่เสียหายครับได้เหมือนกันหมดครับ ผมจะ เน้นทุกจุดนะครับจุดรองอันนี้ครับเหล็กรองอันนี้ถ้าผมผมไม่ไม่ใช้เหล็กแบบนี้รองมันจะโดนหู หูยึดบังโคลนนะครับหูยึดบังโคลนหน้าครับทำให้ เวลาใส่บังโคลนหน้าแล้วบังโคลนหน้ามันจะไม่ตรงกับล้อหน้านะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วไอ้บังโคลนหน้าเนี่ย ไอ้หูยึดบังโคลนหน้าเนี่ยไปโดนไม่ได้เลยครับแต่ต้องไม่ได้เลย เราดัดโช้คได้แล้วดัดแผงคอได้แล้ว แต่บังโคลนหน้าที่ยังเบี้ยวอยู่เพราะเราไปดัด โดนหูยึดบังโคลนหน้าครับ หูยึดบังโคลนหน้านี่ห้ามโดนมาเลยครับ ต้องค่อมเอาครับ อันนี้ดัดระนาบนะครับดัดระนาบระนาบก็บอกไปแล้วนะครับว่า โช้คหน้ากับบังโคลนหน้าให้ได้กลางกันเป๊ะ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 เลยครับผม อันนี้แนวแกนโช้คแผงคอนะครับให้มันได้แนวเดียวกัน ดัดไปวัดไปดัดไปวัดไปวัดไปดัดไปครับเนี่ยครับ ผมจะให้เนี่ยครับเครื่องมือเป็นเป็นตัวเป็นตัวบอกผมนะครับ ผมจะไม่เดา จะไม่เล็ง คือไม่ใช่จะไม่เล็ง ตอนดัดผมจะเล็งครับตอนดัดจะเล็งเล็งให้ ให้มันใกล้เคียงก่อนแล้วลงมาวัดอีกทีนึงวัดเป็นการรีเช็คนะครับ ถ้าไม่เล็งเลยอ่ะตอนดัดไม่เล็งอ่ะมันจะใช้ยกขึ้นยกลงหลายรอบเราเล็งสักรอบนึงก่อนครับเล็งเอาให้มันใกล้เคียง พอมันใกล้เคียงแล้วเราลงเอาลงมาวัดอีกรอบนึงครับ แต่บางทีก็เล็ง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 แล้วก็ฟุกได้เลยก็มีครับ เนี่ยครับไอ้เหล็กที่จะมาลองดัดเนี่ยครับมันจะเอาค่อมหู หูยึดบังโคลนนะครับ อย่าไปโดนมันไม่ได้นะครับ ไฮดรอลิก มันเป็นการได้เปรียบเชิงกลนะครับแรงมันเยอะ กดนิดนึงห้าตันสามตันนี่กดไปนี่รู้เรื่องเลยครับ หนีถ้าหนีแล้วจบเลยนะครับ ทีนี้ต้องไปแก้รถแล้วใส่รถแก้แล้วครับ ผมจะดัดโช้คให้ได้ก่อนนะครับพอดัดโช้คจบแล้วดัดแผงคอแค่นาทีสองนาทีนี่คือจบข่าวปิดงานเลยครับ ปิดจ็อบเลย ค่อยๆนวดไปครับ ดัดโช้คโช้คมันก็ดัดทั้ง ทั้งให้มันได้ฉากเนาะให้แนวนาบและให้ได้แนวเดียวแกนแผงคอสามตัวเนี้ยมันต้องได้พร้อมๆกันครับค่อยๆไล่ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆนวดไปนวดไปจนมันได้ครับได้ทั้งสามอย่างเลย ได้แนวแกนโช้คแผงคอได้ฉากได้ระนาบครับสามอย่างเลยรวดเลย มันต้องสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับทั้งสามตัวเนี้ย ได้ตัวใดตัวตัวหนึ่งใช้ไม่ได้นะครับ หรือได้สองตัวก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องได้ทั้งสามตัวนะครับ ฉากระนาบแกน แนวเดียวแกนโช้คแผงคอต้องได้ทั้งสามตัวครับ โช้คสองอันเนี่ยต้องได้ทั้งสามทั้งสามอย่างเลย อีกนิดนึง จุดรองจุดกด จะเห็นว่าผมทำงานไปผมวัดตลอดนะครับเนี่ยครับอันนี้คือจะจบแล้วต้องเช็ค แนวแกนโช้คแผงคออีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้าย แล้วเดี๋ยวไปเช็คระนาบ เช็คฉาก สามอย่างนี้ต้องได้ทุกตัวนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเก็บแกนแผงคอปุ๊บจบเลย โอเคแล้วครับ ระนาบได้แล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปแกนโช้คแผงคอเลยครับ อ่ะเคลียร์พื้นที่มาแล้วครับแท่น ดัดแกนแผงคอครับ เดี๋ยววัดอีกทีลืมแล้วไม่รู้เอียงไหน ถ้าลืมนะครับอย่าลืมนะครับลืมต้องวัดใหม่นะครับถ้าเกิดฝืนดัดไปนี่ เสียเวลาอย่างแรงครับผม ดัด เบี้ยวแล้วมันจะเอาคืนมันยากพอสมควรนะครับ บทจะง่ายมันก็ง่ายทีเดียวได้เลยบทจะยากมันก็โอ้โหสี่ห้าหกเจ็ดรอบอะ สามสี่รอบสี่ห้าหกเจ็ดรอบบทจะได้บทจะง่ายๆทีเดียวจบเลย โอเคครับจบแล้วทีเดียวได้จริงๆเดี๋ยวเรา recheck ครั้งสุดท้ายและท้ายสุดอีกรอบนึงครับ เช็คฉากเช็คเวอร์เนีย เช็คให้หมดเลยครับ วันนี้ผมก็ ขอจบการนำเสนอการดัดโช้คแผงคอ Scoopy-i สองพันยี่สิบสอง รหัส k2f ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ